เรื่องบัญชีนี่แหละ <laughs> ของบัญชีเดือนที่แล้วเนาะ พิมพ์นอยลาวเดี๋ยวขึ้นให้ครั้งเดียวแล้วตามไปด้วยเลขธูป ธกส.รัฐบาล นะเดี๋ยวจะ เว้าให้เห็นนะครับนะว่า ไปทำอะไรแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันออกทะเบียนรถอาจารย์อยู่ประมาณ5งวด6งวดติด นะครับ พิมพ์นอยลาว นะครับพิมพ์เนี่ยพี่น้อง บ่เห็น <laughs> เดี๋ยวขอจับทางนี้นะ เห็นเนาะนอยลาว ไปไวนิดหนึ่งนะครับน้อยลาว น้อยวันนี้ เนี่ยวันที่14นะครับวิ่งรูด2เน้น2 4 2 5นะครับวิ่งรูด2เน้น2 4 2 5นะครับมีความเป็นไปได้ทุกหน่อย ระหว่างพิเศษปกติและ VIP นะครับ นะ กลัวจะเป็น22ก็เป็นไปได้นะพี่นะหัวเบิ้ลด้วยเพราะ2น่าจะ มาแรง นะแต่อาจารย์ไม่ได้พิมพ์22นะครับ ก็ถือว่ารูดเอา ก็มาเน้นใน เลขท้ายเลข3ตัวนะครับ น้อยลาว ต่อไปลาวนะครับของพี่น้องสปป.ลาว ได้คือกันพี่น้อง วิ่งรูด2นะครับเน้นที่2 6 6 2 2 8 8 2นะครับเลข3ตัว8 2 6นะครับเลขชุด4ตัว2 8 2 6อันนี้คือแนวทาง ตำเล่านัวนัวนะครับ ของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ใครไม่ทันแคปเด้อ ไม่ทันก็แชร์ไปหน้าเฟซของเราไปย้อนดู นะครับไปรอดูย้อนดูโดยเฉพาะไลน์นี้มันจะครบสมบูรณ์ นะครับไม่มีโอกาสมาไลฟ์นะหวยรัฐบาลจะออกในวันอาทิตย์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมา เรียบเรียง เทียบเคียงแนวทางของรัฐบาลนะครับ แล้วนะครับเพราะลงไปหลายรอบลงน่าจะทั่วถึงเดี๋ยวจะเทียบเคียงในเลขเด่นก่อนเนาะนะเลขเด่นก็ถือว่า มาดีนะครับ เลขเด่นนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไป8และ9มันมา9 3นะ หลุดไปงวดหนึ่ง2เดือนตั้งแต่ปี67นี้หลุดไป2งวดเด้อพี่น้อง ตอนนั้นมาเงาๆนะเดี๋ยวเท่าความเบิ่งเอางวดนี้นะครับได้ตัวเก่า นะครับ ได้ตัวเดิม นะครับ8กับ9มาแรงเท่ากันนะแต่อาจารย์ชอบฟังเดิมคือ8นะครับลอตเตอรี่ก็หาซื้อให้ดูนี่อาจารย์เน้นอยู่8 5 5 8 8 9 9 5เนาะลอตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ นะชุดเต็มนะครับ ก็ดูเลข3ตัว นะครับดูเลข3ตัวคือตัวเน้น นะครับตามนี้ มักบอละ <laughs> ส่วนธกส.นะครับ ธกส.นี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับเพราะว่าธกส.ออกเดือนละครั้งออกทุกวันที่16นะครับ เดี๋ยวไปไวนิดหนึ่งธกส.มักคือกันกับรัฐบาลนะครับ58 59นะครับวิ่งรูด5นะครับวิ่งรูด5เน้น58 85 59 95อาจารย์ให้ประมาณนี้ธกส.4หางตัวเจาะนะครับ ทันไหมเอ่ย จนไปถึงรัฐบาลธกส.แล้วนะมันจะ สิ้นสุดการไลฟ์เราไม่เห็นหาหน่อย ก็แชร์ไปในระหว่างสิ้นสุดการไลฟ์เด้อคุณสดใสนะ มันติดบ่เท่าความนะต่อไปนะครับเลขธูปนะทุกคนเบิ่งเด้อ เมื่อเช้ามันเป็นวันพระใหญ่นะครับก็ ทำพิธีขอนะทุกคนดูว่าเป็นเลขอะไร นะครับ ดูตามนี้เด้อ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาลงในเครื่องว่ามันจะเห็นเป็นภาพอะไร นะครับ แต่มันเลข8เด้อตาอาจารย์ที่เห็นแต่มันลุ่นหล่นไหมมันเลยล่วง เป็นเหมือนเลข3เพราะฉะนั้นก็เลยพิมพ์ให้เป็น2ฝั่งนะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็อาจารย์ก็เลยเป็น181นะครับ ฝั่งขวาก็เลยเป็น131ที่แน่ๆ1ปิดท้ายปิดหัว นะครับ ถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณา นะครับอันนี้คือเลขธูปด้วยพี่น้อง อยู่ประมาณนี้นะ เห็นบ่ล่ะ ประมาณนี้ ธกส.สิเลขธูป อ่ะให้หมดแล้วเนาะ และเมื่อเช้านะครับไปหาซื้อพวงมาลัย นะมีงู สองรอบเนี่ยพี่น้องสองรอบเลย ในรอบอาทิตย์นี้แต่เมื่อเช้านี่เป็นวันพระ เลื่อยผ่านใครจำทะเบียนรถอาจารย์ได้นะครับ นะ ใครจำทะเบียนรถอาจารย์ได้ นี่เด้อทะเบียนรถนะครับ อาจารย์ก็ไปหาซื้อ89เนี่ยหายาก <laughs> เขาว่าเลขดังไม่รู้ว่าดังมาแต่ไสนะครับ นะอาจารย์ใส่กรอบรวย4289พอใส่มามันเข้ามา5งวดติดนะครับ นะ รอบแรกก็เป็นเต่านะครับก็ น่าจะเป็น89งวดนั้นเนาะ และ มา7997อยู่79อยู่3งวด97อยู่งวด นะครับ78อยู่งวด นะได้งวดนี้ไม่สิเป็นหยังครับพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นมันเข้ากับเลขเด่นของอาจารย์เด้อก็คือ8789หรือ97เนี่ยอยู่ประมาณนี้ นะครับ งูไหมนะ งูตัวใหญ่นะครับมันเป็นวันพระ มาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวสิว่าบ่บอก ก็ซื้อนะ ไปเมื่อกี้ได้7ใบแต่ชุด5ใบ ชุด5ใบได้ ชุดหนึ่งแต่ชุด2ใบได้ชุดหนึ่ง หา นะครับหายากเราต้องซื้อตั้งแต่ ใหม่ๆอาจจะได้ ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับ นะมันเนี่ยมันครบรอบของมัน นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะครับใครไม่ทันก็จะเป็นฮานอยลาวอธกส.เลข ธูป หวยใบฟ้านะครับก็ แชร์ไปไว้หน้าเฟซของเรานะครับ สะดวกตอนไหนค่อยมากอดูย้อนดูเด้อนะครับนะประมาณนี้แหละนะครับชอบก็ค่อย จัดนะครับวันนี้เป็นวันพระก่อนหวยจะออกในวัน อาทิตย์นะครับก็ลองทำบุญทำทานคืนนี้ก็นั่งสวดมนต์ภาวนานะครับขอให้ เรามีโชคมีลาภนะถ้ามีโชคถ้ามี ถูกหวยอยากจะทำบุญอะไรยังไงก็ขอเอานะครับทุกคนอยู่ที่ปากของเขาบนเลยนะครับอาจารย์บนนี่ <laughs> วันเมื่อกี้แต่ไม่ได้บอกนะครับก็บนทุเรียนให้ไอ้ไข่นะ ไอ้ไข่ชอบทุเรียนก็ได้ลอตเตอรี่ไป42 นะครับ นะครับก็นั่นนะพอดีไปตลาดแหมพี่น้อง <laughs> พอยายขายผัก เพิ่นบอกซอยซื้อซอยซื้อนะคุณยายเพิ่นก็เลย บอกว่าให้ซื้อสองให้เด้อก็ไม่ได้มาพูดมากล่าวหรอกไม่เชื่อนะก็ใส่ว่าช่วยเหลือแจกมันออกอีหลี <laughs> นะ อยากซื้อเซรั่มของอาจารย์ก็ไลน์เดอร์ข้างบนนะครับแอด นำหน้านะครับ KSS-พลัส ทักไปตอนนี้ในโปรนะครับโปรพิเศษอยู่นะครับนะซื้อสินค้าจากอาจารย์ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเนี่ย1เซตได้ทั้งเซรั่มและครีมกันแดดนะครับได้2อย่าง